จัดพิธีปลงผมนาค ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ศาลาปริยัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ วัดซอยสามัคคี นายภาสกร บุญญลักษม์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้มอบหมายให้นายพงศธร กาญจนะจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลงผมนาค โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิศาลธรรมานุวัตร เจ้าอาวาสวัดซอยสามัคคี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ประกอบพิธีปลงผมนาคสามเณรจำนวน 73 นาค และนางสาวกันตรัตน์ เริ่มสูงเนิน ปลัดจังหวัดปทุมธานี นางสาววัชรินทร์ มิ่งขวัญรุ่งเรือง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นายบุญเชิด กิติธรางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพ่อแม่ผู้ปกครองเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้จังหวัดปทุมธานีกำหนดดำเนินโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงได้เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ ได้แสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวที และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และได้รับความรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ระหว่างวันที่ 20 เมษายน จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ณ วัดซอยสามัคคี ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา โดยกำหนดพิธีบรรพชาสามเณรในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.ค่ะ News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตา หัวหน้าข่าวปทุมธานี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน